มีดที่เขาลงขายในพวกตารางอะไรผมไปดูมาเบอร์เหล็กเบอร์นั้นเบอร์นี้ เขาคำถามคล้ายๆกันนะฮะก็คือว่ามีดจีนอ่ะทำไมบางทีมันชุบแข็งได้เลขสูงจังเลย ผมทำมาใช้ไม่ได้เอามาดูเล่นทำเพื่อกันสนิมทำเลย ทำเลยทำซะ จะได้รู้ นะครับทำซะจะได้รู้และเข้าใจมันอย่างชัดเจนนะฮะทำซะถ้าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไรนะถ้าไม่ต้องพยายามมากนะโอเคเอาเลยใส่เลยนะฮะจะได้รู้ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือเขาถามมาว่าเหล็กเนี่ยบางทีผมไปดูที่เขาลงไปครับ 8 CR 3 MOV ชุบความแข็งได้ถึง 63 Rockwell C เลย 62 เลยทำไมความแข็งไม่ไปเทียบกับพวก ZDP 189 พวกเหล็กแพงๆครับ ผมก็จะมาอธิบายฟังอีกรอบนึงว่าความแข็งเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นแนวโน้มไปในทางเดียวกันเป็นทิศทางที่ตามกันนะครับโอเคไหมเป็นทิศทางที่ตามกันเหล็กที่มีความแข็งมาก ก็จะมีการรักษาคมที่มากด้วยแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมันอยู่ที่องค์ประกอบของเนื้อวัสดุของมันด้วย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยเห็นแผ่นคอนกรีตไหมฮะคอนกรีตที่คุณเรียกรถซีแพคมาสักคันหนึ่งอะคุณตีบล็อกเอาไว้อะ แล้วก็ตีบล็อกไว้เลยนะคุณจะทำทางขึ้นรถอะหน้าบ้านอะไรเงี้ยคุณตีบล็อกไว้สักพักเอาเลยคอนกรีตเทตุ้มลงมาเลยนะฮะทีพอคอนกรีตแห้งปุ๊บ ลองวัดความแข็งมันดูที่คอนกรีตมันได้เท่าไหร่วะใช่ป่ะพอวัดความแข็งก็ได้มาค่าหนึ่ง บ้านอีกหลังหนึ่งเหมือนกันเลยก็เทคอนกรีตมันก็ได้แหละสั่งมาจากที่เดียวกันแต่สิ่งที่ต่างที่ว่าตรงบล็อกในแบบเนี้ยวาง wire mesh ไว้ wire mesh ก็คือแผ่นเหล็กมาเพื่อกระจายแรง มี wire mesh วางเอาไว้ ก็เทปูนลงมาวัดความแข็งด้วยความแข็งแม่งเท่ากันเลยแต่ความทนทานการรับน้ำหนักไม่เท่ากันนะฮะไอ้แผ่นไอ้ตรงพื้นที่ตรงนั้นน่ะพื้นที่ตรงนั้นสมมติเป็นกล่อง ไอ้นี่แล้วกันเนี่ยวางเป็นกล่องแบบเนี้ยคุณเทเนี่ยกล่องนึงเนี่ยไม่มีตีบล็อกไว้เอาปูนเทไม่มี wire mesh นะวัดความแข็งก็เป็นความแข็งของคอนกรีตนั่นแหละถ้าไม่ได้ผ่าข้างในมาดูนะอีกบ้านหลังอีกบ้านหนึ่งก็เหมือนกันเทเหมือนกันเลยนะครับแต่ตรงนี้มันมี wire mesh ด้วยพอเทสองหลังปุ๊บเอารถมาจอด สมมติที่เป็นรถยนต์เอารถมาจอดไว้นะครับรถยนต์มาจอดทิ้งไว้เลยสักปีหนึ่งก็เอานี่รถยนต์มาจอด เราปรากฏว่าอันเนี้ยแม่งยุบไปแล้ว ถูกไหมเพราะโครงสร้างมันไม่เหมือนแบบนี้นะครับอันนี้ก็จากความแข็งก็เท่ากันนะแต่เนี่ยมันรักษาโครงสร้างได้ดีกว่ากระจายแรงได้ดีกว่า นั่นแหละคล้ายๆกันนั่นแหละคล้ายๆกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไอโครงสร้างแบบนี้มันแพงด้วยนะมันแพงค่า wire mesh ข้างในอ่ะค่าการที่เอาเหล็กมาสานอ่ะยิ่งเทคโนโลยีสูงเท่าไหร่ก็มีความรู้ในการเอาเหล็กมาสานแล้วรับแรงได้มากขึ้น ก็เปรียบเสมือนกับไอเหล็กพวกนี้นั่นแหละนะครับที่มีการพัฒนาขึ้นมาวัดความแข็งออกมาเขาอบชุบก็อาจจะต้องการความแข็งแค่นี้เพื่อการรักษาคมที่ยืนยาวก็ได้นะครับมันจูนสูตรกันได้โอเคไหมนั่นคือว่าที่มาทำไมว่าความแข็งเท่ากันมันก็น่าจะเท่ากันสิไม่เท่ากันทั้งหมดมันมีองค์ประกอบของมันนี่คือส่วนเคมีของมันไงส่วนของ grain ของมันไงใช่ป่ะที่เขาคิดค้นกันขึ้นมานั่นแหละ แล้วก็เอาไปเอารถที่มีน้ำหนักทับพร้อมๆกันทิ้งเอาไว้ว่าอะไรมันจะพังก่อน ผมตอบในเชิงของโยธาเฉยเลยนะฮะ เผื่อจะได้เข้าใจไงเอาหลายๆศาสตร์อ่ะบางทียกศาสตร์ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างคุณจะได้เข้าใจมันไงยกแบบน้ำปั่นมั่งอันนี้ก็เป็นแบบงานซีเมนต์มั่งอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้มีงานซีเมนต์เข้ามาในหัวก็จะมีแต่ซีเมนต์ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะครับ